สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับช่องของเราอีกแล้วกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชีย แน่นอนกลับมาครั้งนี้ครับเมื่อวานนี้ฮะเป็นการครบรอบการเดบิวต์ของ BLACKPINK นะครับนี่คือการครบรอบ 5 ปีแล้วก็เทรนด์ทั่วโลกเนี่ยต่างตีแผ่ข่าวนี้ไปอย่างมากมายนะครับรวมถึง BLACKPINK เองก็ได้ออกมา live stream ด้วย แล้วก็พูดถึงใน 5 ปีที่พวกเธอนั้นได้รับการเดบิวต์วันที่ 8 เดือน 8 แน่นอนครับ BLINK ทั่วโลกก็ต้องออกมาแสดงพลังเพื่อเฉลิมฉลองการเดบิวต์ของพวกเขา ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับ BLACKPINK ยังคงทำลายสถิติต่างๆ ในวงการเพลงนะครับ และก็วงการ K-POP ไม่เคยหยุดหย่อนเลย การออกมา live stream ของ BLACKPINK นะครับมีเรื่องราวมากมายให้ต้องพูดถึง live stream ของทั้ง 4 สาว BLACKPINK นะครับออกมาด้วยความสดใส มีการประสานมือกันครับเป็นกลุ่มครับแสดงถึงความรักและก็ความกลมเกลียวของวงนี้ คือสดใสทุกคนจริงๆครับเนี่ยตั้งแต่จีซูนะฮะหรือเจนนี่ที่มีบุคลิกที่อ่อนโยนในวันนี้นะครับหรือจะเป็นโรเซ่แล้วก็ลิซ่าที่ต้องบอกว่าดูสดใสน่ารักกันทั้งคู่นะครับนี่ฮะละลายกันไปตามๆกันจ้าดูครับบ๊ายบายอุ้ยเนี่ยลิซ่าผมชอบสุดเลยนะทรงผมอันนี้ไม่ได้อวยคือแบบมาด้วยลุคที่แบบว่าผมสีน้ำตาลเทาหลายๆคนเนี่ยอยากเลียนแบบเธอครับในการปรากฏตัวครั้งนี้เนี่ยมีการมัดจุกขึ้นไปสองข้างนะมันเป็นการตอกย้ำนะฮะถึงความเฉียบคมและความเป๊ะของเธอนะโดยเฉพาะหน้าม้าที่ผมบอกมาโดยตลอดว่าเธอไม่เคยทิ้งหน้าม้าของเธอเลยนะครับแล้วก็ยังมีมุมน่ารักหวานๆนะครับยิ้มแต่ละมุมก็คือสดใสทั้งหมดเลย นอกจากนั้นนะฮะเธอก็ยังให้หัวใจกับแฟนๆที่รักเธอมากมายอีกด้วยเนี่ยอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจนี่ฮะทรงผมครับเกี้ยวฮะ <laughs> ซึ่งเนี่ยเก๋ไก๋ไม่เบาเลยนะสำหรับทรงผมของเจนนี่เองลิซ่าครับได้ออกมาพูดถึง BLINK ด้วยนะครับด้วยความซาบซึ้ง
วันไหนที่ BLINK รู้สึก down ไม่สบายใจมาดูพวกเรา BLACKPINK แล้วทุกคน happy ทุกคนลืมเรื่องที่แบบ down ไปอะไรเงี้ยพวกเรารู้สึกว่าดีใจมากที่เราเป็นเหมือนเป็น energy good energy for you อยากจะขอบคุณพี่ๆทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้พวกเรามาตลอด สิ่งที่พี่ๆทำให้พวกเราแบบว่าพยายามบอกรักส่งความคิดถึงมาทางคอมเมนต์หรืออะไรเงี้ยพวกเราอ่านแล้วพวกเรารู้สึกอย่างนั้นแบบรู้สึกขอบคุณจริงๆแล้วมันบางทีวันไหนที่เรา down อะไรเงี้ยแล้วเราไปดูข้อความที่พี่ๆส่งมาเงี้ยมันรู้สึกแบบเฮ้ยมันช่วยได้
พูดถึงความเป็น BLINK แล้วก็ความเป็น BLACKPINK นะครับ วันไหนที่มีความรู้สึก down ก็ให้กำลังใจ ซึ่งกันและกันเป็นกำลังใจให้แก่กันและกันนะลิซ่าก็พูดออกมาเป็นภาษาไทยเลยก็ถือเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเรานะครับ ที่สำคัญทรงผมเธอถูกพูดถึงไปทั่วหน้าสื่อนะครับทั้งในและต่างประเทศที่สำคัญติดเทรนด์ทวิตเป็นที่เรียบร้อยกับเมื่อวานนี้ฮะวันที่ 8 ลิศของเราก็ยังคงน่ารักเสมอนะครับก็รอติดตามผลงานโซโล่ของเธอในเร็วๆนี้บอกว่าเดือนนี้ขอแค่อย่าแกล้งกัน YG นะ คือรอกันมานานเหลือเกิน ห้ามเด็ดขาดที่จะมาแกล้งกันในเดือนนี้ต้องมาแล้วนะครับ โอ้ยิ่งเราเห็นทรงผมของลิซ่าเนี่ยก่อนหน้านี้หลากหลายนะ J-rock ก็มี หรือทรงผมที่เธอออกโชว์ในแบรนด์ต่างๆนะครับนี่ก็ทรงผมมาใหม่อีกแล้วน่ารัก นั่นคือเรื่องราวที่นำเสนอกันในวันนี้นะครับ หากคุณชอบใจอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้แจ้งเตือนท่านในทุกๆคลิปที่แอดมินได้อัปเดตข่าวสาร วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ